โอเค อื้อหืออื้อหือโดนเบียด โดนเบียดออกมา สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้เราก็มาอยู่กับผมอีกแล้ว วันนี้ผมก็จะมาเล่น เอฟ วัน ใน part ที่สามกันครับ วันนี้เราก็จะไปแข่งเป็นสนามที่ อินเตอร์อิตาลี ชื่อว่า มันซ่า อันนี้ก็คือ stat รวมๆของรถ ณ ตอนนี้รถเรา จะหนักไปทางเบรกดี นะครับ แล้วก็มี power โผล่ๆมานิดนึงแต่ เอาจริงๆนะ ไม่ก็ช้า เดี๋ยวเราก็ไปพูดมากเป็นการเสียเวลานะฮะ แล้วก็เริ่มเลย สนามนี้ก็เป็นสนามที่ต้องใช้ความเร็วสูงนะครับ แล้วก็มีทั้งหมด สิบเอ็ด โค้ง เป็นสนามที่ใช้ความเร็วสูงและก็มี ทั้งหมด สิบเอ็ด โค้ง แต่สนามนี้เราจะเก็บคะแนนค่อนข้างยากเพราะรถเราด้อยกว่านะครับ อันดับหนึ่งก็เป็น Mercedes เหมือนเดิม เรามาเริ่ม qualify กันเลย อือหือ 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 โค้งนี้เสียวมาก ถ้าเบรกไม่ทันนี่คือ คือจบเลยโค้งนี้ ตอนนี้เราเข้า section ที่สองแล้วครับ ถือว่าขับได้ค่อนข้างที่จะดี อือหือ อือหือ เข้า ดี อาร์ เอส Zone นะ ตอนนี้เรากำลังจะเข้าสู่ section ที่สาม เรามาดู top speed กันว่ารถเราจะได้ top speed กัน เท่าไหร่ สองร้อยสี่สิบ โอ้โห นี่รถหรือเต่าครับเนี่ย โอ้โห รถเท่าไหร่นิดนึง ให้ตายเถอะ เอาหน่อย โอ้โห เรา qualify ได้ที่เก้านะครับ ก็ถือว่าไม่แย่มากไปดีมาก เราจะได้สตาร์ทกันที่เท่าไหร่ โห ที่หก ผมควรไปต่อดีหรือว่าเอาอีกรอบ ผมว่าแค่นี้ก็พอแล้วเราน่าจะรีดได้แค่นี้จริง เดี๋ยวเราไปเจอกัน Race Day นะครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่ Race Day แล้วนะครับ เราได้สตาร์ทกันที่อันดับหก และเพื่อนร่วมทีมเราก็ที่สุดท้ายเหมือนเดิม <laughs> รอบนี้เราต้องเก็บคะแนนให้ได้ เพื่อให้ทีมขึ้นไปสู่อีกระดับหนึ่ง เรามาดูกันเลย ออกตัวได้ค่อนข้างดีครับ แซงได้แล้ว ทางตรงเราสู้ไม่ได้ฮะ เราปิด ปิดมุม ผมว่าผมอยู่เลนนอกดีกว่า อื้อหือ ต้นเบียด ต้นเบียดออกมา ไปกระแทกเขาอีก แล้วโดน corner cut อีกนะฮะ อื้อหือ แย่แล้ว เมื่อกี้โค้งแรกเข้าโค้งได้ไม่ดีแล้วก็ไปกระแทกเขาอีก โอ้โห รถเท่าไหร่นี่ ตอนนี้เรางานหนัก ตอนนี้ผมกำลังพยายามไล่ทางทีมแม็กลาเรนอยู่ หรือแม็กคาเรน โอ้โห โอ้โห เมื่อกี้เกือบไปโดน corner cut แล้ว โค้งไวไปหน่อย ขับได้ถือว่าค่อนข้างที่จะเร็วผมพยายามจะกดเวลาให้เร็วมากที่สุด ตอนนี้ต้องใส่เต็มที่ใส่หมดแม็กแล้วแหละ ไป ขอสักอันดับห้าก็ยังดี เบรกได้ดีมาก อื้อหือ เมื่อกี้ออกกว้างมาหน่อย เลยเอเปกไปนิดนึง โอ้โหเกือบไม่ทัน เมื่อกี้เกมมีการหน่วง พวกนี้ไม่จำเป็นต้องเบรกครับ ใส่เข้าไป สกิดเบรกนิดนึงแล้วกดอีก สวยมาก ตอนนี้เรากำลังจะ slipstream แต่คงไม่ทันนะ เพราะรถเราความเร็วไม่พอ เราเล่นในโค้งแทน จังหวะนี้ต้อง slipstream ละ คงไม่ได้ โอ้โห ดูดิ แต่เขาเริ่มทิ้งห่างเราไปแล้ว ดูจากเวลาด้านซ้ายมือ ทิ้งไปทีละวิสองวิ เอ้ย แต่เราก็เริ่มตามทันละ โค้งนี่แหละ กดไป กดเข้าไป กดเข้าไปอีก เราน่าจะได้ ดี อาร์ เอส นะครับ เพราะเราห่างกับเขาประมาณหนึ่งวิ น่าจะได้อยู่ครับ แต่ก็บ่ได้ <laughs> เออ เกมกระตุก โอ้ย เกือบชนดัก เกือบชนดัก อย่าบล็อกสิ เราจะ slipstream นะ แต่ก็ไม่ได้ทักที slipstream มาสามรอบแล้ว พยายามจะ slipstream ให้ได้ โอ้โห เขาเบรกแบบกระชั้นชิดมาก เราคงหมดสิทธิ์แล้วล่ะ เก็บคะแนนก็พอฮะ เราได้ ดี อาร์ เอส เรามีโอกาสจะ slipstream ได้อยู่ เราเบรก เราเบรกเร็วกว่าเขานะครับ เรามีโอกาสที่จะ slipstream ได้ แต่ก็รถเขามีกำลังเยอะกว่า กำลังเหลือๆเลยเนี่ย ดูดิ ทิ้งห่างเยอะนะ โอ้โห ตอนนี้ผมโดนล้อมไปด้วยแมคลาเรนนะฮะ โห ช็อตเมื่อกี้เกมมันหน่วงๆผมเลยเบรกช้าไปหน่อย ทำให้โดนทิ้งไปอีกแล้วกับสนามนี้ผมก็จบไปกับที่หกได้อีกแปดคะแนนเท่าเดิมจากสนามที่แล้ว และ fastest lap ก็เป็นของน่าจะแฮมแหละครับ โห ตอนนี้เราก็มาถึง part สุดท้ายแล้ว แล้วก็จบ อันดับที่สิบเอ็ดแล้วนะฮะ ได้มาสิบหกคะแนน เอ้ย ใช่ ถูกแล้ว เราติด top สิบสองครั้ง แต่เรายังไม่ได้โพเดียมสักครั้ง และเราได้สิบหกคะแนน ตอนนี้คะแนนของเรา มีสิบหกคะแนนนะครับ แล้วก็ทีมเราอยู่อันดับที่สิบเอ็ด เราติด top สิบสองครั้ง ทำให้เรา ไม่ได้อะไรเลย <laughs> เราก็จบไปกับ ตอนแรกแล้วนะฮะ กับ ทีม William แล้ววันนี้ผมก็ขอจบ ไปเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ